โละทิ้งมั่งอะไรมั่ง
อ๋อไอ้พวกไผ่อย่างอื่นใช่ไหม
ใช่
แต่ตัวนี้ผมว่ามันอนาคตมันจะดี
อนาคตมันดี
ตัวนี้นะอนาคตมันจะดี
เพราะไม่พอปลูกก็ไม่มันไม่พอใช่
ไม่พอใช้คนมันจะใช้กันเยอะ
ใช่
กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา มาอยู่ที่แปลงไผ่ซางหม่นครับวันนี้เรามาสำรวจการซื้อขายการซื้อขายไผ่ซางหม่นนะครับอันนี้ก็ตัดในแปลงนะครับแล้วก็มีวันนี้มาเจอคนซื้อพอดีเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนซื้อด้วยนะครับแล้วก็เราจะขอเบอร์โทรเขาว่าเขาไปขายอะไรมีอะไรบ้างเผื่อใครสนใจก็ติดต่อคนซื้อโดยตรงเลยนะครับแล้วเขาก็จะได้ เผื่อว่าคล้ายๆว่าเดี๋ยวจะถามด้วยว่าธุรกิจนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงไปเราไปตามดูก่อนไปดูคนรู้จักรู้จักคนซื้อก่อนเนาะอ่ะไปดูครับอ่าสวัสดีครั
อ่าดีดี
บอ่าเนี่ยสวัสดีกับกล้องเลยอันนี้ลุงอะไรเอ่ย
ทองทอง
อ่านี่ป๋าทองหรือว่าลุงทองอยู่ที่ไหนลุงทองเนี่ย
อยู่แหลมสิงห์
อยู่แหลมสิงห์นะ
อ่า
อ่าวันนี้มาซื้อเขา
มาซื้อเขา
แล้วอ่าลุงมีปลูกแบบนี้บ้างไหมหรือว่าซื้ออย่างเดียว
ไม่ได้ปลูก
เลย
ซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว
อ่า
ทำมากี่ปีแล้วอาชีพนี้
ยี่ ตกสามสิบปี
โอ้โห ส่วนใหญ่นะซื้ออย่างเดียวเลย
อ่า
ซื้อไม้ไผ่
ใช่
ไม่เอาไม้สนไม่เอาไม้ยางพาราไม่
ไม่เอาเพราะเพราะ เออเพราะผมเพราะผมเป็นคนรักไม้ไผ่
ไม่ เราเรียกอาชีพใครอาชีพมันไม่เอายูคาไม่เอา
เออ เออ ไม่เอา
เอาแต่ไม้ไผ่
ใช่
อ่าทีนี้ว่าอยู่แหลมสิงห์นี่อยู่แถวๆไหน
เออแหลมสิงห์ทางแยกโค้งหนองชิมไผ่ไผ่ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะมีร้านค้าอยู่
อ๋อร้านค้าไผ่ทองร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ใช่
มีเฟสมีไลน์ไหม
มี
มีเฟสเอาบอกชื่อเฟสหน่อย
เออเฟซผมไม่รู้เมียผมทำ
อ๋อ <laughs> เอาบอกเบอร์โทรแล้วกัน
เออ เออเมียผมทำอยู่
อ่ะเอาบอกเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่
อ่ะ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่สาม
อ่ะ ฟังทันไหมเดี๋ยวบันทึกอ่ะอีกทีจริงๆอ่ะ
ศูนย์แปดสี่เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่สาม
ลุงทองอะไรนะเมื่อกี้บอก
ไผ่ทองร้อยเปอร์เซ็นต์
ลุงทองไผ่ทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
อ่าวันนี้เรามาดูวันนี้เอาไปลงอะไรแพเหรอ
ไอ้นี่เกี่ยวบอกกุ้ง
เกี่ยวกับบ่อกุ้งไปลงแถวไหนเนี่ยบอกหน่อยกระซิบหน่อย
ใช่ แหลมสิงห์แหลมสิงห์
ไปลง ไปลงที่แหลมสิงห์เองเลยก็บ้านตัวเองดิ
อ่า ก็มันก็ใช้บริเวณนั้นก็เหลือเฟือแล้วแถวอ่า
เลอ มันใช้ปีปีหนึ่งเยอะไหมที่ว่าไอ้บ่อกุ้งเนี่ย เขาไปทำในบ่อกุ้งเขาไปทำอะไรเนี่ยบอกบอกประโยชน์นิดนึงเขาไปทำเพแล้วเขาไปทำอะไร
มาเกี่ยวการปักบ่อกุ้งมั่งอะไรมั่งพวกนี้
เลอเขาไปถึงเขาใช้ยังไงลองบอกรายละเอียดต้องไปตัดไหมอะไรไหมเนี่ย
อ่า เออ เขาเขาต้องไปตัดแต่งเขาเองเขาจะสั่งไปเป็นเที่ยวๆ
เลอ
อืม
บ่อกุ้งเนี่ยมันมีกี่บ่อ
ถ้าถามว่าเกี่ยวกับว่าประเภทไม้ไผ่อะนะคือมันใช้หลายประเภทอะนะ
อ่ะ หนูลบ
อ่า
ระวัง
คือไปใช้บ่อกุ้งกับไปใช้ทางสวน
อ๋อมีสองแบบ
อ่า
ที่ลุงทองส่งเนี่ยนะ
ครับ อ่า
แล้วอะไรดีกว่ากันที่เราไปขายได้เยอะๆอ่ะ
ที่เยอะๆมันพื้นฐานมันจริงๆอะนะคือบ่อกุ้ง
อ่า บ่อกุ้งเยอะกว่าเหรอ
อ่าเพราะว่าสวนนี่ปีละครั้ง
อ๋อสวนนี่ปีละครั้งแล้วบ่อกุ้งเนี่ยการอายุใช้งานมันมันต้องเปลี่ยนกี่ปีเปลี่ยนทีนึง
อ่า สองปีไม่เกิน
อ๋อสองปีเราก็เราก็ขายได้อีกแล้ว
ใช่
ในบ่อกุ้งนั้น
ใช่
แล้วอ่าตัวนี้ในหนึ่งเอางี้บ่อกุ้งที่เขาปลูกปลูกไม่ใช่ปลูกเขาทำบ่อกุ้งเยอะไหมจำนวนน่ะ
จำนวนเลย
ห้าสิบบ่อร้อยบ่อสองร้อยบ่อหรือเท่าไหร่พอรู้ไหม
แต่ละเจ้าป่ะ
เออแต่ละเจ้าที่เราสามารถขายได้อะ
แต่ละเจ้ามันก็มีสองร้อยสามร้อยห้าอ่าแล้วก็ห้าสิบบ่อแล้วก็สองสามบ่อเขาก็มี
บ่อนะ ทีนี้หนึ่งบ่อเนี่ยเขาใช้เยอะไหมล่ะแต่ละบ่อเนี่ยใช้ไม้เยอะไหม
แต่ละ
เราคำนวณอย่างนี้เผื่อถามแล้วเดี๋ยวทางนี้จะงงว่าลุงถามอะไรตอบไม่ถูกคือถามว่า
อืม แต่บ่อก็เกือบเที่ยวอ่ะ
ฮะ
บ่อแล้วเกือบมันก็เกือบเที่ยว
อ๋อเอาเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเอาโอกาสการขายเนี่ยมันเยอะไหมหนึ่งบ่อคือประมาณตีว่าเกือบเกือบเที่ยวอะเที่ยวหนึ่งได้เท่าไหร่กี่ลำ
อ่า อ่า เที่ยวนี่มันจะใส่ไปอยู่ประมาณร้อยสามสิบลำ
อ๋อร้อยสามสิบลำ
รถเล็ก อ่า
นี่ความยาวความยาวอีกทีหนึ่ง
สิบเมตร
ความยาวสิบเมตรแล้วหน้าล่ะระบุไหมหน้าโตกี่นิ้วอะไรเงี้ยระบุไหม
เออ มันก็อันนี้มันก็อยู่ประมาณสองนิ้วฝา
สองนิ้วกว่าใช้ได้หมดเลย
เกือบเกือบเกือบสามนิ้ว
สองนิ้วกว่าถึงสามนิ้วนะ
อ่ามันเป็นซางหม่น
อ๋อเป็นซางหม่นไม้อะไรดีที่สุดเวลาเราไปลงทะเลหรือได้หลายชนิด
มันก็ไม่หลายชนิด
อ่ามีไม้อะไรบ้างที่แนะนำ
คือคือมันก็เป็นไผ่ตรง
มีไผ่ตรงตัวหนึ่ง
อ่ากับสีสุก
สีสุกตัวหนึ่งโอ้โหพวกนั้นสีสุกมันหนามนะ
เออ แต่คนไม่ค่อยได้ใช้สีสุกอ่ะ
เออ
เออเพราะมันจะบางแต่มันเกี่ยวน้ำเค็ม
น้ำเค็มมา
ใช่
แล้วตัวเนี้ย อ่ะคือจะบอกให้ฟังว่ามันเป็นของใหม่นะคนยอมรับแล้วอย่าง
ยัง
เลอ
เขายังไม่ยอมรับราคา
ทำไมมันถูกไป
มันถูกไปแต่จริงๆอ่ะซางหม่นเป็นไม้ที่ที่ดี
ทำไม อ่า
อ่าแต่คนยังไม่ยอมรับเพราะเขามีพวกไม้ละมาหลอก
อ่า อ่า
ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วไม้สีสุกไม้ขลุ่ม
ไม้คันล่มมันคือไผ่เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวบางคนไม่รู้นะ
ไผ่เลี้ยง เออ
คันล่มเนี่ยทางจันเรียกคันล่มเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงเพราะคนทั่วไปไม่รู้จักไอ้คันล่มมันคืออะไรคันล่มคือไผ่เลี้ยงลำเรานี่แหละทีนี้โอกาสของตัวนี้มันเหมือนเป็นของใหม่เนาะ
ของใหม่แต่คุณภาพดี
เออ คุณภาพดีอ่ะ
ใช่
อ่าถ้าเป็นสีสุกหนึ่งคันน่ะลุงทองใส่ได้เท่าไหร่ถ้าเป็นสีสุกก่อนปกติกี่ลำ
สีสุกก็อยู่ประมาณร้อย
มันมันใหญ่กว่าหรือไง
มันโตกว่า
มันโตกว่า
โตกว่า อืม
อ๋อแต่เราไปขายราคาอย่างนี้พอๆกันไหมที่ลุงทองจะไปขายเนี่ยราคาระหว่างสีสุกกับไอ้ตัวเนี้ยอะไรขายได้ราคาดีกว่า
อืม พอๆกัน
พอๆกัน
อืม
แสดงว่าคนซื้อก็คือเขาก็ไม่ระบุมั้งว่าพันอะไร
คือไม้อย่างสีสุกเขาซางหม่นนะจ๊ะจริงๆเขาก็ไม่ค่อยรู้จักใช่
อ่า เออ
คือเขาก็นึกว่าไม้อ่อน
เออนี่แหละอ่ะ
ใช่ป่ะคือมันตีสีขาว
มันนวลไง
มันนวล
ต้องต้องเขาเรียกว่าต้องไปอธิบายหน่อยนึง
ต้องอธิบายเปิดตลาด
เออเออเออเปิดตลาด
เออ
ลุงทองได้ใช้ไผ่ตัวนี้มากี่ปี
สอง
เพิ่งได้ขายอ่ะ
สองปี
แสดงว่าลุงทำมาสามสิบปีตัวนี้ก็เพิ่งรู้จักได้สองปี
ใช่
เอาง่ายๆอย่างนี้เพราะเดิมๆมันไม่มี
เออ ใช่
ในพื้นที่นี้
แล้วซื้อครั้งแรกผมไปซื้อที่น่าน
โอ้โห มันไม่แพงตายเหรอ
ไม้ตัวนี้ไปซื้อที่น่าน
มันไม่แพงตายอยู่โน่นนะไปซื้อจังกะที่เนี่ย
ไม้เหมือนเหมือนเหมือนกันเพราะผมขึ้นเทรลเลอร์มา
อ๋อเหรอ
อ่ะ
ไปซื้ออย่างที่ถึงสิบบาทไหม
คือคือต่อไปชาวสวนจะใช้ไม้ตัวนี้
เอออาถามถามถามนิดนึง
ต่อไป เออ
ไปซื้อกะทิเนี่ยยังจังหวัดน่านนะถึงลำหนึ่งชาวสวนได้สิบบาทยี่สิบบาทถึงไหม
คือผมไปตั้งราคาเขาเลยก็เหมือน
อ่า
เออนะ
ประมาณโดยประมาณ
เออโดยประมาณก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบเหมือนกัน
อุ้ยสี่สิบห้าสิบไม่ใช่ถูกนะแพงนะชาวสวนได้นะเพราะว่าชาวสวน
ได้ก็ได้แต่ตอนเนี้ยคือจริงๆอะอย่างเขาไปขายเปิดตลาดใหม่ของเขาอะนะพวกเฟอร์นิเจอร์
อ่า อ่า อ่า
เขาก็ขายต้นเป็นร้อย
เออ
ใช่ป่ะแต่มันใช้ไม่มาก
อ่าอ่า เออใช่
ไอ้อย่างผมเที่ยวสองสามพันลำเนี่ยมันใช้มากอย่างชาวสวนเขาก็ใช้มาก
ใช้มาก อ่า
แล้วเขาก็ไม่รู้จักว่าเปลี่ยนไม้คือเป็นไม้อย่างเมืองจันทร์เนี่ยนะ
อ่า
คือไม้ตัวนี้คือไปแทนลำมันหลอก
เออ
เป็นไม้แทน
ไม้แทน
ยังไม่ตัว ยังไม่นิยมมาก
มันลำมาลอกเราจะหาเป็นแปลงสมมติว่าเป็นสักพันต้นพันกอนี่ไม่มีเนาะ
เมื่อก่อนเยอะ
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เยอะมาก แถวจันทบุรีแถวไอ้ นครนายกเขาก็ยังเยอะอยู่
อ่า
อืม
แต่มันไม่ปลูกเป็นสิบสิบไร่มันไม่ค่อยเคยเจอนะ
เขาไม่ปลูกมันจะงอกตามริมคลอง
เออนี่กำลังจะบอกว่ามันปีในธรรมชาติ
เออ
มันไม่ได้มีคนปลูกเป็นแปลง
ใช่
ใช่ไหมล่ะแต่ตัวเนี้ยคนจะปลูกเป็นแปลงกันเยอะ
เป็นแปลงแต่เขามันท่อ
นะ
ก็ทำให้แบบมันเหมือนง่าย
มันเป็นไงอ่ะ
คือยังไม่ทันเปิดตลาดจริงปุ๊บเนี่ยนะเขาจะมีการตรงที่ว่ามันมีพืชตัวใหม่เข้ามา
อ่า เช่น
เขาก็จะโละทิ้งมั่งอะไรมั่ง
อ๋อไอ้พวกไผ่อย่างอื่นใช่ไหม
ใช่
แต่ตัวนี้ผมว่ามันอนาคตมันจะดี
อนาคตมันดี
ตัวนี้นะอนาคตมันจะดี
เพราะไม่พอปลูกก็ไม่มันไม่พอใช่
ไม่พอใช้คนมันจะใช้กันเยอะ
ใช่เพราะต่อไปไอ้พวกคำทุเรียนอ่ะนะ
อ่า
ถามมันใช้อย่างเงี้ยนะถามว่าคุณตาเป็นแสนต้นอ่ะปีเดียวไม่พอ
อ่า เป็นแสนต้นก็ไม่พอเอางี้ดีกว่าเอาลุงทองก่อนดีกว่าพูดถึงลุงทองว่า
ไม่พอ
อ่ะหลวงตับซะหน่อยถามความลับซะหน่อยลุงทองเคยมีบัญชีไหมว่าปีปีลุงทองเองขายกี่ลำเฉพาะลุงอ่ะ
ของผมเมื่อ
เออถึงสามพันลำไหมต่อปีห้าพันลำไหมต่อปี
อ๋อ
หรือหมื่นลำไหมต่อปีที่ปีหนึ่งที่ขายได้อ่ะโดยประมาณ
ต่อปีอ่ะ
ต่อปีสิหรือว่าเอาต่อเดือน เอาต่อปีก็ได้ต่อเดือนก็ได้
ถ้า ถ้าจริงๆเดือนมันก็สามเทเลอร์เทเลอร์สามพันลำสองพันลำ
โอ้ แสดงว่าเดือนหนึ่งก็ขายเป็นหมื่นแล้วเป็นหมื่นแล้ว
อ่า
โห แต่ละปีนี่แต่ละเดือนก่อน
เออ
ในหนึ่งปีเนี่ยเดือนไหนขายดีหรือว่ามันเสมอหมด
มันมันมันแล้วแต่ช่วงแต่ช่วงสวนใช่ไหม
อ่า อ่า
ช่วงสวนก็เริ่มพฤศจิ
พฤศจิกา
อ่า
เริ่มขายได้ดี
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา
อ่า
มีนา
มีนา
แล้วก็ทีนี้ว่ามันมันจบตรงสวนปุ๊บทีนี้จะเป็นเรื่องทางทะเลแหละ
มีนานี่คือเอาเอาฟังอีกทีหนึ่งผมจะพยายามจำด้วยพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานี่คือเรื่องของสวน
หมดแล้ว สวน
จบแล้ว
จบ
เรื่องของลำนะ
อ่า
ทีนี้ต่อไปเป็นเรื่องของอะไรทะเล
ของทะของทะเล
อ่ะทะเล
อ้าวแฝนหอยลม
แฟนเราเดือนไหนเริ่ม
ก็เนี่ยจะเริ่มเดือนต่อจากสวนเนี่ย
ประมาณมีนาเมษา
เมษา จะใช้มากก็อยู่พฤษภา
พฤษภาใช่ไหม
อืม
แล้วมันไปยันเดือนไหนล่ะพฤษภา
เนี่ยไปไปไปมันก็ไปยันเอาเอาพฤศจิกาอีกแล้วไปชนสวนอีกแล้ว
อ๋อแสดงว่ามันชนกันทั้งปี โอ้โหลุงทองนี่ทำไมลุงทองไม่คิดปลูกบ้างอ่ะหรือว่ามันไม่ไม่ไม่เราไม่ถนัดเรื่องการปลูก
คือพื้นที่ไงเป็นเป็นมันเป็นที่พื้นที่คือจริงๆพื้นที่ทางบ้านผมเนี่ยนะ
อ๋อ อ่ะ
ถามว่ามันปลูกไม้ไผ่กับปลูกทุเรียน
อ่ะ
มันมันก็ต่างกัน
คนปลูกทุเรียนมันได้ได้ดีหรือไง
มันก็ไม่มันก็มันก็ดีกว่าเพราะต้นมันก็ได้เป็นหมื่นแล้วอ่ะ
เออบางคนบอกต้นเป็นแสนก็มี
ต้นเป็นแสนอ่ะต้นเป็นแสนก็มี
เออเพราะมันสิบสิบกว่าปี
อันนี้มัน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 เป็นแล้วก็มีสวนขั้นล่มอ่ะนะของด็อกเตอร์
อ่า
แอบาอยู่โป่งอันนั้นเขาสมควรที่จะปลูกไม้ไผ่
เออ เออ
เพราะสามลูกเขาปีนเขาไปล่านเป็นไม้เลี้ยงอย่างที่ว่า
อ๋อถนัดใครถนัดมัน
ไม่มันมันมันไม่มีน้ำ
ทีนี้ถามว่าอ่ะผมอยากจะเจาะอย่างนี้ให้ลุงทองช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าไอ้ตัวนี้อนาคตมันจะดีไหม
ดี ดีแน่นอน
มันจะมันจะตันไหมเดี๋ยวปลูกกันเยอะๆแล้วมันตันไม่มีใครซื้อแล้ว
เพราะเพราะเพราะเที่ยวสวนคราวที่แล้วเขาสั่งผมมาห้าเทรลเลอร์ผมไม่มีไม้เขา
เทเลอร์หนึ่งกี่ลำผมอยากจะรู้
เทรลเลอร์อยู่ประมาณสองพันห้า
หนึ่งเทเลอร์สองพันห้าโอ้โหแสดงว่าตัวนี้มีอนาคตนะ
อ่า
ยังไปได้นะ
ไปได้ดี
ยังไปได้ดีนะ
ใช่
อ่าถ้าสมมุติว่าเขาอยากได้ข้อมูลว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าอะไรอ่าลุงสามารถแนะนำได้ตามเบอร์โทรนะ
อ่า
อ่านี่นะมีใครอยากจะปลูกเกิดว่าลุงมาซื้อหน่อยอะไรเนี่ยลุงรับถึงส่วนใหญ่
แต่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 ทีนี้เขาเขาจะเขาจะตัดปลูกอะบางทีนะผมเห็นเขาแหละ
อ่ะ อ่ะ
คือเขาจะตัดปลูกเขาไม่เป็น
อ๋อ
ไม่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 เขาไม่เป็นการแค่การเลี้ยงไม้เท่านั้นเอง
อ๋อ
เห็นป่ะเขาไม่เป็นตรงนี้ถ้าเขาเป็นรู้จักการเลี้ยงไม้อะนะแล้วใจไม่ร้อนมากเขาจะดีแบบด็อกเตอร์เขา
เลอ อ๋อคือคนปลูกก็ต้องใจเย็นๆนะหมายความว่าปลูกเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ปลูกไป
เออ เออ อืม
แต่ทางนี้ก็นี่เป็นฝ่ายขายเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อีกฝ่ายขายฝ่ายซื้อ
ใช่
ใช่ไหมฝ่ายขายฝ่ายซื้อเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นรายได้เข้ามาของเขา
มันก็รายได้ดีดีพนอด้วย
ดีกว่านอดิเออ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  สรุปหน่อย สรุปหน่อยฝากหน่อยว่า อนาคตมันจะดีไม่ดี ช่วยแนะนำกับคนที่อยากปลูกหน่อยว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าถ้าอนาคตมันดีแน่นอน
อนาคตนะ
เออใช่
อ่า
เพราะตอนนี้ไม้อื่นน่ะนะถามว่าไม้พวกไม้ละมันลอก
อ่า
หรือไม้สีสุกไม้สีสุกก็แพง
อ่า
ใช่ป่ะเพราะไอ้นี่ราคามันไล่ไม้สีสุกอยู่
เออ เหรอมันมันต่ำกว่าเหรอ
เออ มันยังต่ำกว่าไม้สีสุกเพราะคนยังไม่รู้จักใช่ แต่ถ้าคนไปใช้ปุ๊บอายุมันจะดีกว่าสีสุกเพราะว่ามันใช้ในร่ม
อ๋อ เออ
เอ้ยมันมันใช้แบบเป็นไม้ค้ำอ่ะ
เออเออ
ดีฝ่าคนฝ่ามันดีกว่าเขาหมด
อืมแสดงว่ามีอนาคตนะอ้าวโอเคอันนี้ก็ฝ่ายฝ่ายซื้อไม่ได้ปลูกเลยละซื้อเขามาสามสิบปีแล้วนะแสดงว่าตัวนี้มีอนาคตเฉพาะไผ่ลวกสำหรับทำเป็น
แล้วก็ ใช่ หอย
อ่าทำหอยเหมือนกัน
ใช่
อ๋อลวกทางเหนือ
เพราะนครนายกเพราะว่าแถวไอ้ชลบุรีแถว สมุทรปราการอ่ะเพราะมันใช้ปีหนึ่งนะไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยเทรลเลอร์
อ่า โอ้โหเทรลเลอร์หนึ่งเมื่อกี้ฟังแล้วนะอ่ะ
เทรลเลอร์นั้นสามพัน
ถ้าเป็นไผ่ลวกในสามพัน
สามพัน
แต่ตัวนี้สองพันห้า
อืม
อ่าเฉพาะลุงเองนี่ก็ปีหนึ่งขายเป็นแสนลำแล้วคนเดียวเนี่ยนะและยังมีคนอื่นที่เป็นทีมกันอีกอะนะอ่าวันนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายกันชัดๆตรงนู้นอีกทีหนึ่งเราไปโม้อยู่ตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้ดูรถเลยไปไปโม้ดูตรงนู้นด้วยไป อ่ากำลังขึ้นอ๋อวิธีขึ้น เราไม่เคยเห็นตื่นเต้นวิธีขึ้นของเขาอ๋อนี่เขาขึ้นอย่างนี้ อ่านี่ใช้คนกำลังดีนะนี่นะ อ่าหัวหน้านี่ ฮะ ประมาณกิโล มันเริ่มเนี่ยประมาณกิโล ประมาณเนี่ย ฮะห้าซับ อ๋อประมาณห้าซับกิโลนะอ่ามาดูครับวิธีการขึ้นนะครับแม่ใช้รถวัยรุ่นซะด้วยลุงทองนี่ นี่เอาอย่างนี้ อันนี้ความยาวเมื่อกี้ลุงทองเขาบอกแล้วนะประมาณสิบเมตรนะสิบเมตรดูดูการเรียงของเขาเขาจะ balance balance หัวท้ายให้ดีนี่เรามาดู นี่แล้วก็ดูนี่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 อันนี้ดูรถโอ้เป็นรถแก๊สด้วย รถแก๊สนะนี่นี่คุณดู เดี๋ยวก็มีเหล็กอย่างนี้แล้วก็มีปักอย่างนี้ นี่ดูมาทีหนึ่งนะ นี่ ดูสภาพรถ โอ้มาอย่างนี้ยื่นออกไปข้างหน้า ยื่นออกไปข้างหน้านะครับ อ่ะลองดูถ่าย อันนี้ยังยังไม่ครบเท่าไหร่อ่าโอเค อ้าวอันนี้ก็คือมาเจอลักษณะการซื้อการขายกันในแปลงเลยอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนที่เหมาแปลง เหมาแปลงปุ๊บคนนี้มาซื้อต่อกันนะอ่ะลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ครับอันนี้ไผ่ซางหม่นนะครับเราอยากเราอยากหามากๆพอดีเราเดินทางมาเออลืมบอกไปตรงนี้ที่ไหนที่เรามาเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้คุยบ้างตอนนี้พื้นที่นี้คือวังน้ำเย็นครับอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับเขาปลูกไผ่ตัวนี้ไว้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนเหมาแปลงกันอีกทีนึงอ้าวลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ